โอเคครับ สวัสดีครับ ผมบอมธนวัฒน์นะครับ รับบทเป็นทิวทิศครับผม ทิวทิศก็มีความเกี่ยวข้องกับทาดานะโดยตรงเลย แล้วก็มีการแบบว่าเชื่อเฉือนกันเยอะด้วย เพราะว่าเราเนี่ยเป็นลูกอ่าที่แม่ของเราเนี่ยไปแต่งงานกับพ่อของเขา ซึ่งอ่าทาดาเองเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนแบบ เป็นเจ้าแห่งวงการบันเทิงเนาะ เป็นอ่า Crown Enterprise ซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เขามีทุกอย่างที่เราไม่มีเลยอะแล้วมันก็เป็นปมในใจเรามากเลย มันก็เลยเกิดเป็นการ แบบว่าเฮ้ย อยากจะได้ในสิ่งที่เขามี แล้วก็เลยแบบ จัดการเขาเลย เริ่มจัดการเลย วางแผนทุกอย่างแล้วก็เอ่อทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขเลย
ผมแล้วกัน สวัสดีครับคริสนะครับคริสโตเฟอร์รับบทเป็นอาชิครับผม ก็ในเรื่องอาชิจะเป็นเขาเรียกว่านักแสดงวัยรุ่นที่แบบเพิ่งเข้าวงการมาจากพี่ลิลลี่นะครับ พาเข้ามาที่เล่นโดยพี่อภิรุณ ซึ่งมาแทนตัวของอามินนะครับผมที่เล่นโดยพี่ปอน และทีเนี้ย ถ้าผู้จัดการเราเนี่ยไม่ชอบใคร คือถ้าพี่ลิลลี่เนี่ยไม่ชอบใครตัวอาชิเองก็จะไม่ชอบด้วยครับ ก็คือถ้าผู้จัดการเราไม่ชอบ เราก็จะไม่ชอบ แล้วทีนี้ก็คือตัวของอาชีเองก็คือ มีความทะเยอทะยานแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าชอบปีนเกลียวรุ่นพี่ในวงการไม่เคารพใคร ใช่ครับ ก็ถามว่าบทเล่นยากไหม ก็ถือว่าท้าทายครับ เพราะว่านี่ก็เป็นเขาเรียกว่าผลงานชิ้นแรกในวงการบันเทิงของผมด้วย ก็ตื่นเต้นมากครับ ฝากพี่ๆทุกคน เขาเรียกว่าสนับสนุนผมเอ็นดูผมใช่ฝากด้วยนะครับผมครับ
เอ็นดู
สวัสดีครับ ผม เอ็น เจ ดั่งปั้นนะครับ รับบทเป็นแซมในเรื่องครับ แซมเนี่ยเป็นนักแสดงหน้าใหม่ดาวรุ่งครับผม ที่ มีรุ่นพี่เป็นอามิน อามินก็จะคอยให้คำสนับสนุน คอยช่วยเหลืออะไรต่างๆ นานาครับ แล้วก็ แต่ว่ามันจะมีเหตุพลิกผันทำให้อามินเนี่ยเจ็บใจที่สุดครับผม ใช่ประมาณนี้ครับ ก็ฝากตัวกับทุกๆคนนะครับผมผลงานชิ้นแรกครับ
สวัสดีครับ ผมวินเนอร์ธนทัศน์นะครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นพาริสครับผม ตัวละครพาริสนะครับ ก็เป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการมานานที่สุดในเรื่องครับ ก็คือจะเป็นนักแสดงที่เรียกว่าอะไรอ่ะ จะบอกว่าพระเอกก็เขินปากตัวเองเนาะ <laughs> ก็ก็เป็นพระเอกแหละครับ ซึ่งเราก็จะมีค่อนข้างมีบทบาทในการที่เราจะเลือกใครสักคนมาเล่นกับเรา ซึ่งตัวพาริสอ่ะเขาจะเป็นคนค่อนข้างติสต์ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองนิดนึง นิดหรือเปล่าไม่รู้ลองไปดูนะครับ แต่ผมว่านิดเดียวแหละนั่นแหละ แต่ว่าส่วนอามินคือเราไปเจอกับเขาแล้ว ตอนแรกเราก็ไม่ได้ถูกโฉลกกับเขา แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆทำให้ เราเปิดใจมากขึ้น ซึ่งเราอ่ะเป็นคนที่ วัดคนด้วยความสามารถไม่ได้ใช้อคติครับ ก็ยังไงก็ฝากตัวละครพาริสด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ เอ่อ จะให้สีสันในอีกแบบหนึ่งในเรื่องก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับโรเจอร์เชลวิทนะครับรับบทเป็นพัทนะครับคือพัทในเรื่องเนี่ยคือพัทกับอามินเนี่ยคือเขาโตมาจากบ้านเด็กกำพร้าด้วยกันเลยคือเขาโตมาด้วยกันแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันแล้วก็ เลยทำให้อามินเนี่ยเชื่อใจพัทมากๆแล้วก็รักพัทมากเพราะเขามีกันอยู่แค่สองคนตั้งแต่เด็กแล้วก็เอ่อแต่มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งทำไมพัทถึงโกรธอามินได้ก็ฝากติดตามในซีรีส์ด้วยนะครับพัทนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สฉลองรัฐครับผมครับ ในเรื่องเฟิร์สก็รับบทเป็นเรนครับ ครับ ตัวละครเรนเนี่ยเขาจะมีความเรียกว่า มีแต่ความร้ายแล้วกันในสมองเขาคิดจะขัดขวางตัวละครที่ชื่อว่าอามินอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เนื่องจากเขา เขาเป็นเหมือนพี่รุ่นพี่แล้วกันรุ่นพี่ดาราในในวงการบันเทิง แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยตัวอามินอ่ะเขาก็เข้ามาในวงการบันเทิง แล้วก็ได้เป็นเหมือนได้เป็นพระเอก เขาเลยรู้สึกว่าเออมันดูขัดแข้งขัดขาเนาะอ๋อต้องบอกก่อนว่าจริงๆตัว เออเลนเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนของอาจจะมีพาริสแล้วก็มีอามิน แต่ว่าเราก็จะแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะคอยขัดแข้งขัดขาอามินตลอด
ไม่ให้เขาทำงานสะดวก
ใช่ ยังไงต้องรอดูในเรื่องมันมีการส่งสายตา มีการแบบวางแผนอะไรเล็ก ๆน้อยๆใช่
รายละเอียดเล็กน้อย
ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันชีวิตไม่ราบรื่นเลยในการเป็นนักแสดง ใช่ครับ
รับน้องใหม่
ใช่ครับ ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมอินดี้นะครับรับบทเป็นนารินครับนารินก็จะเป็นคนที่ มีความสัมพันธ์กับคุณธาดานะครับ ก็เป็นคนเดียวเลยที่แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งครับ ไม่ค่อยสามารถเปิดเผยได้ ส่วนส่วนใหญ่ก็จะมีความสัมพันธ์กับคุณอามินซะส่วนใหญ่นะ แต่ก็จะเป็นคุณธาดา คนแรกนะครับ ก็ แต่ก็ไม่ใช่คนแรกซะทีเดียวนะเพราะก็มีคุณอามิน แล้วก็แบบ คล้ายๆตกกระป๋องนิดนึงแต่ก็เป็นศิลปินนะครับ เป็นศิลปินค่ายคาวเอ็นเตอร์ไพรส์ครับ แต่แล้วก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานเพื่อที่จะเป็นที่หนึ่งให้ได้ครับ แล้วก็แล้วก็ต้องหลีกทางให้คุณอามินครับ ไม่ไหวจริงครับ ก็ฝากด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเชลธกิจครับ รับบทเป็นชาลีครับผม ชาลีในเรื่องเนี่ยผมเป็น ตากล้องคนหนึ่งเลยที่โด่งดังมาก ผมค่อนข้างที่จะแบบ มีอิทธิพลกับการ ถ่ายภาพนักแสดงมากๆ เพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยที่ผมจิ้มมาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราก็อยากแบบเราก็เหมือนเราชอบอะแล้วเราก็อยากถ่ายเขาแต่จริงๆเราก็แอบไต้อ่างนั่นแหละครับ ก็ เออในเรื่องในเรื่อง ครับก็ ชาลีเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มี มี มีมีนิสัยที่
ไม่ดี
ไม่ดี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
นิสัยที่แบบว่า เขาไม่รู้จักพอดีกว่าใช่เขาแบบคอยหักหลังคอยแก้แค้นอามีนอยู่ตลอดครับผมแต่ก็มีช่วงที่อามีนเขา reset ตัวเองมานะในช่วงหลังๆก็ ก็มารอดูดีกว่าว่าชาลีเขาเนี่ยในวัยอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยจะเป็นคนดีหรือเปล่านะครับมารอดูด้วยกันครับ
หลีกทางให้คุณแม่ลูกอ่อน
คุณแม่คุณแม่ดูแลหน่อย
ครับ สวัสดีนะครับ ช่วงนี้คุณแม่จะเป็นลม นินนนท์นินทนนท์นะครับ รับบทเป็นจานีนนะครับ ก็เอาจริงแล้วตั้งแต่สัมภาษณ์มาเนี่ย หนูเป็นคนดีที่สุด เรื่องนี้เรารับเป็นรับบทเป็นคนดี แล้วก็จริงๆบทใกล้เคียงกับตัวเองมาก เพราะว่าเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว รักใครรักจริง โดยเฉพาะอาร์มินนะครับคือเราอยากให้เห็นอยากให้เขาเห็นแบบ ให้ให้เขาแบบเติบโตไปอย่างมีคนคุณภาพเป็นนักแสดงที่ดี แล้วก็เป็นผู้จัดการที่ดีเหมือนกันครับผมอุ้ย คนดีปะ อ้าวทำไมอ่ะ
แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าดี
คนดีจริงๆเป็นคนดีจริงครับเป็นคนดีจริงใช่
ได้อยู่แล้ว
ก็อ่ะฝากของกัน ก็ฝากละครชื่อเรื่องว่า
Reset ครับการเกิด
ซีรีส์ขอโทษนะครับ ขอฝากซีรีส์ชื่อเรื่องว่า
Reset ครับการเกิดใหม่ของดวงดาว
ในวันที่
ในวันที่ สอง มิถุนายนครับ เริ่ม สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง สาม แล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ฝากพวกเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สนุกแน่นอนครับ ห้ามพลาด
ชอบมากช่วยกัน
โยนแบบ